สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ จะเสนอเมนูไข่ลูกเขย แต่ว่าเราไม่ใช้ไข่วันนี้เราจะใช้เต้าหู้แทนนะคะ แต่ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ เต้าหู้ลูกเขยของเรานะคะ อย่างแรกก็คือเต้าหู้แผ่นนะคะ แบบเต้าแบบชนิดแข็งอะนะคะ แล้วก็นี่เป็นส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ก็คือ งาคั่วนะคะ บดหยาบๆนะคะ แล้วก็ พริกขี้หนูแห้งทอด อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก แล้วเราใช้ซีอิ๊วขาวแทนนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำ เต้าหู้ก่อนเลยแล้วกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราจะมาเริ่ม ทอดเต้าหู้ก่อนนะคะ จากแผ่นเต้าหู้เนี่ยนะคะ เราหั่นแบ่งครึ่งก่อน จาก แบ่งครึ่งเต้าหู้ก่อนนะคะ เพราะว่าเรา มันจะหนามากเกินไป เราไม่อยากให้หนามาก หลังจากนั้นนะคะ ก็คือ แบ่งสี่ หรือถ้าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย มีตัวพิมพ์กดเนี่ย สามารถใช้พิมพ์กดเป็นรูปๆได้นะคะ จะเป็นรูป สี่เหลี่ยมวงกลมอะไรก็ได้ แล้วเราก็ลงทอดเลย นี่เราตั้งน้ำมันไว้แล้วนะคะ นี่ ลงทอดไปเลย อันนี้จะทอดคล้ายๆ ทอดเหมือนเต้าหู้ทอด แต่ว่าเราไม่เอาเกรียมกรอบขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าตัวไข่ลูกเขยเวลาที่เราทานเนี่ย มันแค่เกรียมข้างนอกแล้วยังมีเนื้อ ค่ะนี่เราก็ทอดตัวเต้าหู้อยู่นะคะ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะคะ ว่าอย่าทอดเกรียมมากเกินไป เพราะเราไม่จะทำเป็นเต้าหู้ทอด เราอยากให้ ข้างนอกมันกรอบ แล้วข้างในยังเป็นเนื้อเต้าหู้อยู่ ลองลองนึกถึงเวลาเราทานไข่ลูกเขยอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเกรียมแค่ข้างนอก แล้วก็ข้างในยังเป็นตัวไข่อยู่ นี่นะคะ สักประมาณแค่นี้เราก็จะเอาขึ้น เอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นนิดนึงแล้ว เดี๋ยวเราไปทำตัวซอสราดกันนะคะ หลังจากเราทอดเต้าหู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำน้ำซอสราดกัน ก็คือตัว เดี๋ยวนะคะ เปิดไฟนิดนึง ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไป น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะคะ ไฟอ่อนนะคะ เวลาเคี่ยวของจะได้ ยียีนิดนึงนะคะที่ยังติดเป็นก้อนแล้วก็ ใส่ตัว ซีอิ๊วขาวนะคะลงไปช่วยเพื่อที่จะช่วยให้มันเป็น ละลายเร็วขึ้นน่ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกเนี่ยเวลาคุณผู้ชมคั้นทางบ้านเนี่ย คั้นเสร็จเนี่ยก็ตั้งไฟนิดนึงนะคะจะได้ไม่เสียง่ายให้มันเดือดปุดๆก็พอไม่ได้ตั้งจนเดือดเกินไปนะคะเพราะว่า มันก็จะเสียรสชาติของตัวมะขามเปียกได้ หรือบางท่านจะใช้แบบสำเร็จรูปก็ได้นะคะ ทีนี้เรารอให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีเนี่ย เราก็จะเคี่ยวไปสักพักเคี่ยวไปจนมันข้นน่ะนะคะ ไฟต้องอ่อนนะคะเคี่ยวอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ส่วนผสมเราข้นน่ะนะคะ เราถึงไปยกตักราดตัวเต้าหู้ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปสักพักนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ ข้นได้ที่นะคะซอสมะขามเปียกของเรานี่ เราก็จะเอางาที่เราคั่วป่นหยาบๆเนี่ยนะคะใส่ลงไป หรือจะป่นละเอียดก็ได้อันนี้ปิดไฟได้เลยนะคะตอนนี้ จะได้ไม่เหนียวจนเกินไป พริกแห้งที่เราทอดเอาไว้นะคะพริกขี้หนูแห้งใส่ลงไป เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปดู ราดหน้าเต้าหู้เลยแล้วกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตัวเต้าหู้ทอดตอนนี้เราก็จัดจานวางในลักษณะอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาราดน้ำกันที่เราเคี่ยวน้ำเอาไว้เนี่ยนะคะ ราดทุกอันไปเลยนะคะ มันจะมีรอบๆเล็กน้อยหยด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  ตกแต่งด้วยพริกทอดของเรานะคะแล้วก็ใบผักชี นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เต้าหู้ลูกเขย หวังว่าคุณผู้ชมคงลองไปทำดูนะคะไงเข้าไปดูอัตราส่วนได้ในเว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v วันนี้คงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ <laughs>